โอเคครับวันนี้นะครับลงเวลานะครับ <laughs> GM ไม่แจกเพชรนะครับโอ้โหก็แอบเสียดายอยู่นะโอเคก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวลองมาสุ่มคุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่กันนะครับ ก็ครั้งแรกก่อนนะครับ ทีละครั้งก่อน สลิปเลย ตัวแรงมา อะโวคาโดโอเค สูตรของผมคือกด ทีละครั้งนะครับแล้วก็กด10 ครั้งเลย สัก2 รอบ เจ้าหญิง ทีนี้ก็กด10 ครั้งครับ 3,000 เพชรแรกครับ โอเคไป โอเคมาสวย ตาหวานแบบนี้ ต้องมาแล้วแหละ กี่ตัวเอ่ยโอ้โห2 ตัว สวยครับ หมักฝรั่ง เศษอัลมอนด์ หัวหอม รอบนี้ ตัวอะไร มาแล้วแหละจังหวะนี้ นั่นใน โอ้โห ดวงอะไรจะมันดีขนาดนี้เนี่ย โลเดียวก็มาเลยนะครับ <laughs> ได้มาแล้วนะครับ โอ้โห ดวงโคตรดี โลแรกก็มาเลย เจ้าหญิงครับ อ๋อตัวเล อีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรเอ่ย เหมือนเดิมหรือเปล่า โอเคครับเอเปรสโซ่นะ โอเคไม่เป็นไรอัพดาวครับ เอเปรสโซ่มาสตรอเบอรี่ โอเคครับ <laughs> โลแรกก็มาเลยนะครับ ถือว่าดวงดีอยู่นะ เอายังไงก็เปิดต่อดิเดี๋ยวไป โอ้เศษมา ต่อครับ มา2 ตัว มาลุ้นกัน ตาแดง ตาแดงแบบนี้ กดสลิปเลยครับ ได้มาเรียนมา300นะเป็นเจ้าหญิงนะครับ หยอกๆไปก่อน โอเค ไปต่อครับ โอ้โห สลิปเลยครับ รอบนี้เกลือนะโอ้โหพ่อมัดมา2 ตัว มารูแรกก็เงียบเลยนะอ่ะ ต่อครับไป2ตัวแบบนี้ ยิ้มหน่อย ตาแดง อ่ะ โอเคเฮ้ย ได้เศษเพียววานินามาด้วย อ่ะไปต่อ อ่ะสลิปไปเลย โอ้โหพ่อมดมารัวๆ อ่ะต่อครับ มันต้องมา ส่งหวยอีกแล้ว ตาแดง มารูเดียวแล้วก็เงียบเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไประดับสูงสักนิดนึงก่อนนะ โอเค แล้วก็มา รอบนี้ว่ายังไง2ตัวอีกแล้ว สวย โอเคครับดูกันว่าจะมากี่ตัว ตัวเดียวครับไม่เป็นไร โอเคแครอท เศษอะไร เศษเครปครับ ตัวนี้เป็นตัวแลนักกล้ามโอเค อัศวิน นางฟ้า มินช็อก ตัวนี้ครับ ขอเพียวได้ไหม ไม่เลยครับ ก็ได้หนึ่งมาหนึ่งดาวแล้วนะครับ ได้มาเป็นตัวที่2เลยนะ เศษ โอเคครับ ได้มา1ดาวแล้วนะ อ่ะ ตัวระดับสูงไป โอเคได้เศษ มาต่อครับ มาตัวเดียวแบบนี้ ไม่อยากจะลุ้น หน้าในตาแดงใส่เลย อ่ะกดสลิปเลยครับ โอเคคัสตาร์ด ไปต่อครับ สุ่มมาครึ่งทางเนี่ย ตาแดง ก็เหลือ 30,000 เพชรแล้วนะครับ หมดไวจัง <laughs> อ่ะต่อ โอ้โหมา2ตัวแบบนี้ ตาแดง ได้เศษเพียวมา มันเกลือนะเนี่ยเหลือ 30,000 เพชรอ่ะ สุ่มไป 60,000 เพชรเหลือ 30,000 เพชรอ่ะอ้าวไม่เป็นไรครับต่อครับ โอเคมารอบนี้ มาลุ้นกันกี่ตัวครับ ขอโอเค2ตัวสวยครับ มา ขอเป็นเพรียวได้ไหมอ่ะเพรียววานิลายังไม่มีเลย <laughs> โอเคนักเล่แปรธาตุ ชิ้นส่วนน้องเครปครับ ชิ้นส่วนหัวหอม พ่อมด มาแล้วครับตัวแรก จะเป็นตัวอะไรเอ่ย ขอเชิญทุกท่านทางนี้ตัวอะไรวะ โอ้ ตัวนี้ผมยังไม่มีนะสปาร์กิ้งนะครับ โอเคได้อยู่ครับ ไม่มีก็เอานะครับ <laughs> โอเคแครอท เจ้าหญิง โอเคครับตัวที่2ตัวอะไรเอ่ย แล้วมาอีกตัวครับ3ตัวแล้วนะ โอเคน้องเครป ได้สปาร์กิ้งกับน้องเครปมานะ เอายังไงดีอ่ะต่อแล้วกัน เกลือ ผมน่าจะหยุดสัก 40,000 เพชรพอนะครับ เก็บเพชรไว้ทำทุนต่อนะอ่ะ กดไปเลย คือผมได้มาผมก็ยังไม่ใช้นะครับคือผม จะเอาไปปั้นตัวอื่นก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวโลสุดท้ายแล้วกัน ไป โอ้โห โลสุดท้าย เกลือ <laughs> โอเค ก็ตีไปคร่าวๆก็ประมาณ 32,000 เพชรนะครับได้น้องเครปมา2ตัวนะแล้วก็ได้สปาร์กิ้งมา1ตัวนะครับ ถือว่า มันก็เกลืออยู่นะ <laughs> อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ